ในจุดพลิกผันตอนที่เรามีลูก
อืม อืม
อ่าพอเรามีลูกเนี่ยมันถูกดึงเวลาออกไปเยอะ
ครับ
เพราะว่าการทำงานศิลปะมันต้องใช้สมาธิ
อ๋อ
มันต้องแบบมันต้องทำต่อเนื่องแล้วคราวนี้เราไม่ได้ละ
ครับ อือฮึ อื
แล้ว
ม
อ่าเราก็ต้องมาโฟกัสที่ลูกอืมมีลูกสองคน
อืม อืม
แล้วก็มาพอตอนหลังอยู่กับสามีได้ก็
อืม
มีปัญหาหย่าร้างอยู่กันไม่ได้อีก ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ต้องมาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
อืม อืม
คราวนี้เราก็ต้อง
อืม
มานึกถึงการดำรงชีวิตคราวนี้เป็นศิลปินมันอยู่ไม่ได้
อืม
ใช่ไหมคะ ก็ผัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมอมรอมรรัตนานนท์คนนำทางวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเรียนรู้วิถีชีวิตของแม่เลี้ยงเดี่ยวทายาทรุ่นที่สามของอดีตคหบดีอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี
นิตยา เอื้ออารีวรกุล เป็นเจ้าของร้านคอกไก่คาเฟ่ ใครๆชาวบ้านแถวนี้เขาก็จะคุ้นกับที่นี่ว่าอ่า คอกไก่คอกไก่ค่ะก็เราก็เลยคิดว่าเออถ้าเราจะใช้ชื่อนี้มันสั้นกระทัดรัดแล้วก็จำง่าย แล้วก็มันก็จะเป็นอนุสรณ์ ว่าให้ให้สำหรับพ่อ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดอนาคตจะเป็นยังไงก็ช่างมัน
เพราะคุณตุ๊กครับก่อนที่จะมาทำคอกไก่คาเฟ่ มันมีที่มายังไงและทำไมต้องชื่อคอกไก่ครับ
<laughs> เอ่อตอนก่อนที่จะมาอยู่ที่คอกไก่คาเฟ่เนี่ยอยู่อุบลก่อน
อ๋ออยู่อุบล
อืมอยู่อุบล
ไม่ใช่คนอุดรเหรอหรือไง
คนอุดร
อ๋อไปเรียนหนังสือที่อุบ่ล
ใช ย้ายเข้ากรุงเทพ
ครับ
อ่าไปเรียน
อือฮึ
ที่กรุงเทพจนจบมหาวิทยาลัยจบ
อือฮึ
ศิลปกรรมศาสตร์จุฬา
โอ้เป็นสาวจุฬา
พอจบมาก็ไปเป็นศิลปินเดี่ยวแสดงงาน
<laughs> ครับ อือฮึ อืม
นิทรรศการศิลปะไปเป็นศิลปินแลกเปลี่ยนต่างประเทศอยู่ประมาณเกือบสิบปี
อืม อือฮึ อืม
แล้วก็มาแต่งงานอยู่ศรีสะเกษ
อืม อืมแล้วทำไมวันนี้ปลีกวิเวกมาเนี่ยอยู่ในบรรยากาศทางที่มันเป็นธรรมชาตินะฮะแล้วก็ มาทำร้านกาแฟ
อ่า
ทิ้งความเป็นศิลปินเลยเหรอฮะหรือยังไงฮะ
อ่าไม่มันจะมามาในจุดพลิกผันตอนที่เรามีลูก
อืม อืม
อ่าพอเรามีลูกเนี่ยมันถูกดึงเวลาออกไปเยอะเพราะว่าการทำงานศิลปะมันต้องใช้สมาธิมันต้องแบบมันต้องทำต่อเนื่องแล้วคราวนี้เราไม่ได้ละ
ครับ อ๋อ ครับ อือฮึ อื
แล้ว
ม
อ่าเราก็ต้องมาโฟกัสที่ลูกอืมมีลูกสองคน
อืม อืม
แล้วก็มาพอตอนหลังอยู่กับสามีได้ก็
อืม
มีปัญหาหย่าร้างอยู่กันไม่ได้อีกยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ต้องมาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวคราวนี้เราก็ต้อง
อืม อืม อืม
มานึกถึงอ่าการดำรงชีวิตคราวนี้เป็นศิลปินมันอยู่ไม่ได้
อืม
ใช่ไหมคะก็ผันตัวเองไปทำเรื่องผ้าผ้าฝ้ายทำเรื่องงาน
อ่า อือฮึ อืม อืม
handicraft โดยคือทุกอย่างจะใช้ศิลปะ
อือฮึ อืม
เข้ามามีส่วนในการจะทำงาน
ครับ
แต่ว่าก็เป็นเป็นศิลปะประยุกต์ไปอืมค่ะใช
เป็นศิลปะประยุกต์เพื่อ่ที่ด้านหนึ่งก็จะสร้างรายได้มาดูแลครอบครัวครับ
ใช่ ใช่ แต่คราวนี้พอมาถึงจุดหนึ่งที่พี่สาวก็ต่างพูดว่าตรงนี้เนี่ยพ่อแก่แล้วนะ
อืม อืมที่ผืนแผ่นดินที่เป็นคอกไก่คาเฟ่ปัจจุบันนี้
อืม ใช
นี่คือ่ทรัพย์มรดกที่เตี่ยทำไว้
ใช่แล้วดะ
เตี่ยทำอะไรมาก่อนฮะ
เตียทำโอรุ่นรุ่นแรกเลยก็คือโรงงานน้ำตาลทรายแดง
อ่าฮะ อืมแล้วแล้วยังไงฮะตอนนี้สภาพโรงงานไม่เหลือแล้วมันมันเป็นมันเป็นเพราะอะไรฮะตอนนั้นวิธี
ไม่เหลือแล้วค่ะ ตอนนั้นคือราคาน้ำตาลทรายขาว
อืม อืม
อ่าแกทำน้ำตาลทรายแดงก่อนแล้วก็
อืม
เริ่มหยุดแล้วก็มาเริ่มเป็นโรงงานน้ำตาลทรายขาวมันก็เกิดการลงทุนที่มากขึ้น
อืม
นะคะลงทุนมากขึ้นต้อง
อืม พอจะจำปีได้ไหมฮะ
จะอู
<laughs> โอเคไม่เป็นไร ขออนุญาตกลับมาสิ่งที่เป็นปัจจุบัน
อืม
วันนี้เปิด
ข้อไก่
คาเฟ่คอกไก่คาเฟ่เป็นร้านกาแฟที่ผมว่าบรรยากาศดีมากเท่าที่ผมเดินทางมาในชนบทหลายจังหวัดนะนี่เป็นหนึ่งร้านที่ผมประทับใจ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ได้รับการตอบรับยังไงบ้างจากลูกค้า
เออ ลูกค้าชอบค่ะลูกค้าชอบเพราะว่าพอลูกค้าหลายคน
ลูกค้าชอบอืม อืม
อ่าที่กลับมาอีกก็คือชอบบรรยากาศเขาบอกเหมือนอยู่บ้านเลยอืม
อืม อื ม
แล้วโดยเฉพาะถ้าเนี่ยลูกค้าประจำจะชอบศาลาริมน้ำอืม
ครับ อ๋อมีศาลาริมน้ำ
ใช่
อันนี้คือจุดเด่นของที่ร้าน
ตรงนั้นจะแบบ ส่วนตัว private มากอืมเวลามาแบบคู่รักครอบครัวอื
อืม ครับ อ่า
ม
เสียดายผมไม่มีคู่รักซะแล้ว
<laughs>
<laughs> เพราะมีคนรักแล้ว
นั่นแหละค่ะ
เออ นอกจากสถานที่สิ่งแวดล้อมที่สวยงาม อะไรที่ลูกค้าประทับใจ กาแฟ กาแฟที่นี่เป็นยังไง
อา กาแฟที่นี่ก็จะทำมือหน่อยนะคะอ่า <chuckles>
กาแฟทำมือ handmade เลยนะฮะ
handmade เลยค่ะทำทีละทีทีละแก้วแล้วใช้
อ่าฮะ ทีละช็อตทีละแก้วอ่า
moka pot ค่ะอืมตอนนี้ลูกสาวเข้ามา
อ๋อครับ อ่า
รับผิดชอบศึกษาเรื่องของ
อืม
การทำกาแฟอืม
อืม เรียกว่าถ้าใครเป็นนักดื่มกาแฟ ต้องมาริมลองที่นี่ใช่ไหม
ค่ะมาลิ้มลองค่ะ
แล้วแล้วแล้วการันตีว่าจะต้องติดใจเลย
ติดใจจิตจิตใจค่ะลองผิดลองถูกมาเยอะแล้ว <laughs> ตอนนี้อร่อยแล้วค่ะ
ครับผม ครับครับนอกจากกาแฟข้างหน้าผมเนี่ยก็มีอาหาร
อาหารอ่ะ
คือมาที่นี่ไม่ใช่แค่มาดื่มกาแฟหิวก็สั่งอาหารทานได้
อืม ค่ะ ค่ะ
มีเมนูอะไรเด็ดๆที่แนะนำ
อ่าเด็ดๆนะคะอ่าที่นี่ที่ลูกค้าชอบทานก็จะเป็นพวกยำต่างๆนะคะยำรวมมิตรทะเลอันนี้จะเป็นคล้ายๆยำแต่จะมันจะเป็นตำข้าวโพดค่ะอันนี้ข้างล่างจะเป็นข้าวโพด
ครับ อ่า อ่าฮะ อันนี้ไอ้ยำยำตรงนี้นะอ่า อ่า อ๋อนี่ อันนี้เขาเรียกว่าตำข้าวโพดอ่ามีองค์ประกอบก็อันนี้ไข่เค็มเหรอฮะเรียกไง
ค่ะค่ะ อ่าฮะ อ่าตำข้าวโพดทะเลไข่เค็มอ่า
อ๋อ
<chuckles>
อยู่กุมภาวาปีนะถึงแม้จะไกลจากทะเลแต่ก็มีอาหารทะเลนะครับท่านผู้ชม อ๋อนี่คือกุ้งทะเลนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะอืม
แต่นี่คือเอกลักษณ์ของชาวเอ่อภาคอีสานเราเนาะอ่าหมูยอนะฮะ
<chuckles> หมูยอหมูยอกุมภาวา
มีหมูยอมีข้าวโพดแล้วก็มีปูอัด
อือฮึ ไข่เค็มก็ทำเองค่ะ
ไข่เค็มทำเอง
ต้องหัดทำเองเออต้องดองเอง <laughs>
โอ้ คุณตุ๊กจะไม่แบ่งให้กับแม่ค้าไข่เค็มเขารวยบ้างเหรอเนี่ยฮะ
เออ
<laughs> อัน อันนี้คือเมนูยอดนิยม
ค่ะ
แล้วข้างหน้าผมนะตรงนี้คืออะไรฮะ
อันนี้จะเป็นอ่าสลัดไก่กรอบข้าวเกรียบอินเดียค่ะอืม
สลัดไก่กรอบข้าวเกรียบอินเดียอันนี้คือข้าวเกรียบอินเดีย
ใช่ต้น ใช่ใช่
และแล้วแล้วเมนูตรงนี้ล่ะครับ
อันนี้เนี่ยไก่ย่างกระทะจิ้มแจ่วค่ะอืม
ไก่ย่างกระทะจิ้มแจ่ว
ใช
อันนี้เป็นเอามา
่
mix กับเอ่อแจ่วอีสานเรา
อ่าใช่เป็นแจ่วน้ำมะขาม
หรือไง อ๋อแจ่วน้ำก็ไม่ก็ไม่มีปลาร้าเนี่ย
อืมแต่
มีไหม
อ่าไม่
ไม่มีเลย
ไม่มีถ้าปลาร้าต้องมีตำตำลาว <laughs> มีค่ะมีตำ
สำหรับคน อ๋อ อาหารอีสานก็มี พูดง่ายๆมาที่นี่หิวอะไรอยากกินอะไรบอกคุณตุ๊กได้จัดให้ได้หมดนะฮะ
ค่ะ กะเพราค่ะกะเพราทุกอย่าง <laughs>
อืมครับผม <laughs> คุณตุ๊กครับ บรรยากาศที่นี่ มาแล้วนะฮะ จริงๆผมไม่อยากกลับเลยอยากจะค้างสักคืนในอนาคตตอนนี้ยังไม่มีใช่ไหมที่พักในอนาคตที่จะทำนะฮะ
<chuckles> ยังอนาคตค่ะอนาคตจะมี
ในอนาคต ครับผม
เพราะว่าอนาคตเราอยากจะจัดกิจกรรมอะไรที่นี่ด้วยแล้วถ้าเกิดเป็นไปได้คนทางไกล
อืม อืม อืม
ครอบครัวถ้ามาใช่ไหม
ครับ
ขี่รถมาสามชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยอืมตีกลับเงี้ยมันก็ยากถ้าเรามีที่พัก
อืม อ่า อืม
มีอะไรขึ้นมา
อืมอันนี้เป็น
เออมีกิจกรรมเพราะว่าตอนนี้
เป็นโครงการที่ plan ไว้แน่นอนแล้วว่า
ใช่
เร็วๆนี้ coming soon
<chuckles> ในอนาคต
ครับผม
<chuckles>
ครับแล้วคิดอย่างเงี้ยผมขออนุญาตนิดนึง เนื่องจากความเป็นตัวตนของคุณตุ๊กก็คือเป็นศิลปินนะมีความรู้ความสามารถด้านศิลปะ ไม่คิดจะเปิดเป็นแคมปิ้งสอนเยาวชนเหมือนกับที่เคยจะเปิดเอ้ยเคยเปิดที่ศรีสะเกษนะ
เคยค่ะ ที่นี่เราเคยประกาศ
อือฮึ
แต่ว่า มันก็ยากอีกแหละ
อืม เด็กๆมาลำบาก
ค่ะตอนนี้เราก็เลยใช้วิธีแบบมีเล่นศิลปะ
อืม
อืม มีระบายสีปูน ตุ๊กตา แล้วก็
อือฮึ
อ่า มีเล่นศิลปะเป็นชั่วโมง เวลาผู้ปกครองพาลูกมา มากินข้าว มาอย่างเงี้ย
อืมอืม
พาเด็กมาด้วยก็อ่าช่วงเขากินอะไรเสร็จ
อืม
หรือว่าช่วงกินสักชั่วโมงเนี่ย
อืม
ลูกคนไหนที่ ข สนใจทำศิลปะเรามีให้ มีให้เล่นสี
อ๋อคุณคุณตุ๊กก็จะเป็นพี่เลี้ยงหรือว่าให้น้องลูกสาวเนี่ยเข้ามาดูแลใช่ไหมเป็นเป็นกิจกรรมที่ให้เด็กๆเนี่ยได้มีมุมส่วนตัวของเขาเอง
ใช่ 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 ใช่เขาจะ คือศิลปะที่เน้นความเป็นอิสระ
ครับอืม
เออ บางทีเราไม่ต้องไปสอนอะไรเขามาก
อืม
ขอให้มีอุปกรณ์เขารู้แล้วว่าเขาจะทำอะไรแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเด็กอายุแค่ไหน
อืม
แต่ถ้าเด็กเล็กเนี่ย
ครับ
ระ ระดับอนุบาลเนี่ย
อืม อืม
เขาจะทำออกมาทันทีเลยเออ
อืม อืม
แต่พอ อ่า มันจะมีพัฒนาการของเด็กอยู่ว่า
ครับอืม
อ่า การแสดงออกของเด็กนี่จะเป็นยังไงในแต่ละช่วงวัย
อืม อืมเพราะฉะนั้นถ้าผู้ปกครองมาบอกว่าอ่าคุณตุ๊กช่วยดูแลเอาลูกเอาหลานไปเรียนรู้เรื่องศิลปะ
อือฮึ อืมค่ะค่ะ ค่ะ
ระยะสั้นๆเนี่ยเราก็พร้อมที่จะดูแลเขา
มี ค่ะ มี ใช่ๆ
เป็นอะไรที่สุดยอด
<chuckles>
<laughs> คุณตุ๊กครับในฐานะที่ วันนี้ผมอาจจะเรียกว่าเป็นบุคคลที่เป็นแบบอย่าง เป็นหญิงเหล็กนะฮะที่ต้องเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว นะแล้วก็ต้องมาดูแลกิจการของตัวเอง มีอะไรที่จะถ่ายทอดบทเรียน ให้ กับท่านผู้ชมทางบ้านได้มองเห็นคุณค่าของ ความเป็นหญิงนะแล้วก็ความที่บางครั้งชะตาชีวิตเราอาจจะต้องเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
<chuckles> ค่ะ เอ่อ ก็ตอนนี้ก็มีกันเยอะแล้วนะ
อืม
อืม เรื่องของการ อ่า ผู้หญิงที่ต้องมาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
อืม
อา ก็ เราคิดว่าผู้หญิงที่ตัดสินใจออกมาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ย
อืม
หลายคนก็น่าจะรู้แล้วว่าภาระหน้าที่มันก็จะหนักขึ้นอือฮึ
อืม อืม
แล้วก็หลายคนก็ทำได้
อืม
ได้ดี เลี้ยงลูกได้ดี
อืม
นะคะ
อืมการที่เราเลือกวิถีชีวิตเลี้ยงเดี่ยวมันไม่ใช่เป็นทางเลือกที่เราอยากจะเลือกแต่สถานการณ์
ใช่ใช่
เงื่อนไข
ใช
มัน่มัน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 จำกัดมันทำให้เราต้องใช้ชีวิตแบบนี้
ใช
แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราไม่ยอมจำนน
่ ใช่
ครับ
<chuckles>
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นวิถีชีวิตนะฮะของหญิงคนหนึ่ง ผมขออนุญาตยกให้เธอเป็นหญิงเหล็ก นะฮะที่ต้องต่อสู้ชีวิตเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องดูแลครอบครัว ด้านหนึ่งที่ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้คุณตุ๊กยืนอยู่ได้ ผมคิดว่า ความเป็นครอบครัว นะฮะในอดีต อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เธอเข้มแข็ง แต่ถึงหลายคนอาจจะไม่มีครอบครัวที่แข็งแรง แต่ขอให้มีจิตใจที่มีความมุ่งมั่น มีความเชื่อในตัวเอง อย่าท้อ ชีวิตนี้ต้องเดินต่อไป สถานการณ์สิ่งแวดล้อมจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ขอให้เราปรับตัวกับโลกของความเป็นจริงยอมรับมันแล้วก็เดินหน้าไปเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านั้น ทุกคนก็จะยืนหยัดอยู่ได้ครับ
สวัสดีครับพี่
ครับ
ผมมาติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าครับ
อำปะเนี่ย
จริงครับ
เพิ่งไปขอเองนะ
ครับ ขอมิเตอร์ไฟฟ้า เร็วกว่าที่คิด เพียงเดินสายไฟฟ้าภายในให้เรียบร้อย เตรียมบัตรประชาชนและชำระเงินที่สำนักงาน PEA ทั่วไทย หรือขอผ่านออนไลน์ก็พร้อมติดตั้งภายใน หนึ่ง วัน เพื่อให้คนไทยมีความสุขภายใต้แนวคิดติดมิเตอร์ทันใจกับไฟฟ้าภูมิภาค
ช่วงจารึกแผ่นดิน สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย พี อี เอ ร่วมใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า มอบสินค้าวิสาหกิจชุมชนให้กับชุมชน นายพานุมาตรลิ้มสุวรรณรองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พร้อมด้วยผู้บริหารพนักงานจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มอบสินค้าจากผู้ผลิตชุมชน ประกอบด้วยข้าวสาร เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ชาสมุนไพรแห้ง กาแฟและน้ำดื่ม เครื่องอุปโภคบริโภค และอุปกรณ์ป้องกันโควิด สิบเก้า ให้แก่ชุมชนวัดเทวสุนทร เขตจตุจักร กรุงเทพที่ตั้งอยู่ในพื้นที่บริเวณโดยรอบของการไฟฟ้าทั้งหมด แปดสิบ ครัวเรือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับประชาชนในชุมชน ให้สามารถผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปให้ได้ สำหรับสินค้าวิสาหกิจชุมชนที่นำมามอบในครั้งนี้ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้รับซื้อมาจากชุมชน เก้า แห่งที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมพลังงานทดแทนเพื่อวิสาหกิจชุมชน เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม รวมถึงกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ให้สามารถจำหน่ายสินค้าได้มากขึ้น ลดผลกระทบ สร้างรายได้ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคยังคงดำเนินโครงการ PEA ร่วมใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง เพื่อบรรเทาผลกระทบที่เกิดจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชน ชุมชน และเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อให้ประเทศไทยนั้นผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ได้โดยเร็วที่สุด นิพนธ์เตือนการระบายมวลน้ำขนาดใหญ่จากจีนและลาว นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่าจากที่มีรายงานจากสื่อต่างประเทศว่าสาธารณรัฐประชาชนจีนเกิดเหตุเขื่อนสองแห่งแตกในเมืองฮูหลุนเป้ยเอ๋อในเขตปกครองตนเองมองโกเลียทางตอนเหนือของสาธารณรัฐประชาชนจีนประกอบกับเกิดฝนพันปีตกหนักอย่างต่อเนื่องในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ในมณฑลเหอหนานจนต้องมีประกาศเตือนเขื่อนอี้เหอฐานเขื่อนอีกแห่งในเมืองลั่วหยางมณฑลเหอหนานอาจพังถล่มได้ตลอดเวลาทำให้ประเทศทางตอนใต้ลงมาอย่างสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประเทศไทยต้องมีการเตรียมการรับมือและเฝ้าระวังสถานการณ์การระบายมวลน้ำใหญ่จากพื้นที่ตอนบนอย่างใกล้ชิดซึ่งในส่วนของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในขณะนี้มีประกาศให้เขื่อนน้ำอูทำการปล่อยระบายน้ำพันลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและอีกแห่งคือเขื่อนไซยบุรีก็ได้มีการเร่งระบายน้ำมากขึ้นเพื่อรองรับมวลน้ำใหญ่จากสาธารณรัฐประชาชนจีนส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำโขงจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้ เฉลิมชัยโชว์นโยบายระบบอาหารและเกษตรของไทยสู่ระบบอาหารที่ยั่งยืนดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะหัวหน้าคณะผู้แทนไทยกล่าวถ้อยแถลงในที่ประชุมผู้นำด้านระบบอาหารโลกของสหประชาชาติเพื่อนำเสนอแนวทางในการพลิกโฉมระบบอาหารของประเทศไทยไปสู่ความยั่งยืนโดยชูนโยบายเน้นเรื่องความปลอดภัยอาหารความมั่นคงทางอาหารและความยั่งยืนของระบบอาหารและภาคเกษตร นอกจากนี้ประเทศไทยได้นำโมเดลเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวมาใช้ในการพัฒนาและปรับตัวโดยมีการสนับสนุนการวิจัยและลงทุนทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมมีการนำเกษตรอัจฉริยะและใช้เทคโนโลยีมาพัฒนาภาคเกษตรให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้น ร่วมบันทึกจารึกแผ่นดิน โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
สวัสดีครับพี่
ครับ
ผมมาติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าครับ
อำปะเนี่ย
จริงครับ
เพิ่งไปขอเองนะ
ครับ ขอมิเตอร์ไฟฟ้า เร็วกว่าที่คิด เพียงเดินสายไฟฟ้าภายในให้เรียบร้อย เตรียมบัตรประชาชนและชำระเงินที่สำนักงาน PEA ทั่วไทย หรือขอผ่านออนไลน์ก็พร้อมติดตั้งภายในหนึ่งวัน เพื่อให้คนไทยมีความสุขภายใต้แนวคิดติดมิเตอร์ทันใจกับไฟฟ้าภูมิภาค
ช่วงเช็คอินริมทาง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เช็คอินริมทางจะพาท่านผู้ชมมาดินแดนอีสานเหนือจังหวัดเลยครับที่นี่คืออำเภอด่านซ้ายจุดที่ผมยืนอยู่นี้คือพระธาตุศรีสองรักซึ่งมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่น่าสนใจผมจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับ ผู้ที่ดูแลในปัจจุบันนี้ก็คือพ่อแสนนะครับซึ่งจะมาอธิบายเรื่องราวความเป็นมาของพระธาตุครับสวัสดีครับพ่อแสนครับครับพ่อแสนครับอยากจะให้
สวัสดีครับ
พ่อแสนเล่าที่มาของพระธาตุศรีสองรักนะครับเห็นว่ามันมีความแตกต่างกับพระธาตุทั่วๆไป
ครับ
ครับผม
คือพระธาตุศรีสองรักนี่ผม มันก็หลายสี่ร้อยกว่าปีแล้วครับ
ครับ
ความเป็นมาคือ
อือหือ
พระเจ้าจักรพรรดิแห่งกรุงศรีอยุธยา และพระเจ้าชัยเชษฐาแห่งเมืองศรีสัตนหุตแห่งเมืองเวียงจันทน์นะครับ
ครับ
สมัยนู้นพม่ามาลุกรานไทยสงบศึกแล้ว
อื
ท่านมาสัจจะต่อกันว่า
ม
เป็นเมืองพี่เมืองน้อง
มาทำความข้อตกลงกัน
ครับตกลงกันสร้างพระธาตุศรีสองลักษณ์ขึ้น
อืมครับ ครับ
เลยเป็นพระธาตุศรีสองลักษณ์
อือหือ
ก็หมายถึงสองกษัตริย์สร้างร่วมกันนะครับ
ไม่ได้ไม่ไม่ได้หมายความว่าอ่าคำว่ารักเนี่ยเป็นความรักของหนุ่มสาวแต่เป็นความรักของประเทศพี่ประเทศน้องที่ว่าจะไม่อ่าเรียกว่าไม่ลบราค่าฟันกันเราจะเป็นเพื่อนมิตรกัน
ไม่ฮะ ครับ ครับ แบบนั้นนะ
ครับนี่คือที่มา
ที่มา
ครับแล้วมันมีที่มาว่าเมื่อสร้างพระธาตุเสร็จในปี สองพันสาม เนี่ยนะฮะ ก็มีผู้อาสาดูแลพระธาตุนี้ นะครับ เป็นยังไงฮะเห็นบอกว่ามีการสืบทอด ไอ้วัฒนธรรมประเพณีมานี้มายาวนานหนึ่งในนั้นก็คือพ่อแสนที่ยืนอยู่ในปัจจุบันนี้ครับ
คือเจ้าพ่อกวนเป็นคน
ครับ
แรกเป็นคนเจ้าแม่นางเทียมนะครับ
เจ้าแม่เจ้าพ่อกวนอืม
ท่าน เป็นร่างทรง ความเป็นมาสมัยนู้นก็มีเจ้าพ่อเจ้าแม่ก็เรียกว่าพ่อแสน
ครับ พ่อแสน
พ่อแสนเป็นผู้ดูแล
พ่อแสนนี่ก็คือคนธรรมดาในยุคนู้นใช่ไหมฮะครับผมฮะ
ครับครับ
พ่อแสนกับแม่นะฮะ
แม่นางเทียม
แม่นางเทียมครับตั้งแต่ปีสองพัน อ่าสองพันหนึ่งร้อยสามเนี่ยนะฮะเรามีพ่อแสนมากี่คนแล้วที่ทำหน้าที่ดูแล
ทั้งหมดในพ่อแสนนี้จะมีสิบเก้าคนเท่านั้นแหละครับ
สิบเก้าคน
ครับก็เสียไปก็เป็นลูกเป็นหลานมาแทนนะครับ
อ๋อ
ต้องมาแทนตำแหน่งพ่อแสนคนนี้
อ่าฮะ
คนนั้นไปเรื่อยๆ
อืม เรียกว่าเป็นการสืบทอดอ่าอาจจะพูดได้ว่าเหมือนกับทางสายโลหิต
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ซึ่งคนที่จะเป็นได้ก็คือร่างทรงเจ้าพ่อกวน
เรียกมา เรียกมา
เรียกมามอบหมายให้ทำ
ครับ
หน้าที่การทำหน้าที่ มีมีมีอายุไหมครับมีวาระมีอะไรไหมครับ
ก็มีจน สิ้นอายุหรือไปมาไม่ได้จนชราหรือแก่ไป
อืม
ทำงานไม่ได้ท่านก็ปลดก็
อืม อืม
ก็เรียกทรง
อืม
คนใหม่ก็จะเป็นสายเลือดนั่นแหละครับ
อืม อืมเอาละอันนี้ก็คือความเชื่อประเพณีของพี่น้องทางนี้
ครับ
ครับพ่อแสนครับ การมา สักการะ มาขอพรมาอะไรก็แล้วแต่ที่พระธาตุศรีสองรักมีข้อห้ามอะไรไหม
ห้ามสีแดง
ห้ามทุกอย่างที่เป็นสีแดง
ห้ามไม่ ครับไม่ให้ขึ้นมา
อือหือ
ก็หมายถึงว่าท่านสัจจะกันไว้สีแดงหมายถึงสีเลือดสีรุนแรง
อืม อื
สีไม่เป็นสิริมงคลนะครับ
ม อือหือ เพราะพระธาตุตรงนี้สร้างเป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพความสามัคคี
สัจจะไม่คี ครับ ครับ
จะไม่มีสงครามอีกแล้วระหว่างสองประเทศัพี่น้องนี้
คร บ ก็แบบคงเป็นแบบนั้นนะ
อืมกับท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นความเป็นมาซึ่งในแง่มุมทางประวัติศาสตร์หลายคนนะครับคงสับสนกันอยู่บ้างวันนี้ผมได้ความกระจ่างแล้วนะครับต้องขอบคุณพ่อแสนมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับพระธาตุแห่งนี้ถือได้ว่าเป็นพระธาตุแห่งเดียวที่แตกต่างกับพระธาตุอื่นๆซึ่งเป็นสัญลักษณ์ทางพุทธศาสนาก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุของพุทธเจ้านะครับแล้วก็มีวัดดูแล แต่ที่นี่คือพระธาตุซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพแห่งการทำสงครามในอดีตที่ประเทศบ้านพี่เมืองน้องไทยลาวในปัจจุบันนี้ในอดีตก็คืออาณาจักรกรุงศรีอยุธยานะครับซึ่งทำความตกลงร่วมกันกับอาณาจักรล้านช้างว่าจะเป็นพี่น้องกันสัญลักษณ์ของพระธาตุศรีสองรัก ไม่ใช่เรื่องความรักหนุ่มสาวแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งสัจจะนะครับของสองประเทศในการที่จะสร้างสันติภาพในภูมิภาคนี้ครับ อย่าลืมนะครับติดตามรายการคอคนนำทางทางททบห้าทุกวันจันทร์เวลาบ่ายสองโมงห้านาทีครับ